อากาศเย็นเริ่มสัมผัสในภาคเหนืออีสาน สิบ วันถัดไปพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในช่วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข้อมูลสำคัญที่ต้องรู้ กรมอุตุนิยมวิทยาเผยผลการพยากรณ์ฝนสะสมและลมที่ระดับ เก้าร้อยยี่สิบห้า เอช พี เอ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร สำหรับ สิบ วันถัดไปตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากแบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยาทีมดิซึ่งแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงอากาศที่น่าสนใจในช่วงนี้ ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม มีมวลอากาศเย็นมาจากประเทศจีนปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานของประเทศไทย จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ในช่วงเริ่มต้น แต่ฝนจะลดลงชัดเจนในช่วงเช้าทำให้สัมผัสได้ว่าอากาศเริ่มเย็นจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงขึ้นทำให้มีสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทย ภาคใต้ยังคงมีฝนต่อเนื่องโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยอาจมีฝนตกหนักบางวันสลับกับฝนประปรายในบางช่วงต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและคลื่นลมแรงในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง ช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมมวลอากาศเย็นจากจีนจะอ่อนกำลังลงลมตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทยทำให้มีฝนบางแห่งโดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้ พายุโซนร้อน เฟิงเฉิน ปัจจุบันอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนบนมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นจากจีนซึ่งไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแต่จะส่งผลให้ลมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเพิ่ม สรุปว่าประเทศไทยเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวอากาศเย็นเริ่มสัมผัสในภาคเหนือและภาคอีสานฝนลดลงตอนบนของประเทศแต่ภาคใต้ยังคงมีฝนชุกต้องระวังฝนหนักและคลื่นแรงในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง แต่นี่เป็นการพยากรณ์เท่านั้นอากาศอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาพแวดล้อมแต่ละวันจึงต้องติดตามข้อมูลอบรมอากาศที่ปรับปรุงล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาเพื่อความปลอดภัยและการเตรียมความพร้อมอย่างเหมาะสม และนี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความกลัวอยู่กันกันคุณคิดว่าอากาศจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรในช่วงหน้าหรือไม่มีความคิดเห็นอะไรไหมชวนคุณและทุกคนมาฝากความคิดเห็นในกาดนี้เลย